สวัสดีค่ะ พบกับช่อง FC หมอลำมาแรงกันอีกเช่นเคยเนาะค่ะ กลายเป็นประเด็นดราม่าเกิดขึ้นอีกแล้วนะคะท่านผู้ชม สำหรับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ และกะแพรวพราวแสงทองเนาะ ซึ่งเฮาสิเห็นว่า บ่ว่าการทางฝั่งที่ฝั่งของแพรวพราว และกะหวานใจคนใหม่เนาะค่ะ ก็คือพระเอกลิเก ซัน วงศธร มีการเฮ็ดอีหยังลงไป ก็เกิดเป็นกระแสดราม่ากันอยู่เรื่อยๆ ก็มีการโยงเกี่ยวเนื่องกันกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์อยู่ตลอดเนาะ และก็ล่าสุดนี่ก็มีประเด็นเกิดขึ้นอีกแล้วค่ะ ก็คือเป็นประเด็นของเรื่องชุดนอน ชุดนอนที่ว่านี่ก็คือซัน วงศธรนั่น เพิ่นเป็นคนใส่ชุดนอน แล้วก็ถ่ายรูปคู่กับแพรวพราว แต่มันบ่มีแค่เพียงเท่านี้เนาะค่ะ เขาก็ได้จับโยงว่าชุด โซเชียลน่ะเขาตาดี และเขาก็จำได้ว่าชุดนอนที่ซันใส่นั่น เป็นชุดนอนเก่าของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ที่อยู่กับแพรวพราวแม่นหรือบ่ และก็เป็นการใส่เพื่อที่สิแขวะอีกฝั่งบ่ กะทางผู้สื่อข่าวก็เลยได้เห็นผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็ได้ไปสอบถามถึงประเด็นนี้เนาะค่ะ โดยเฮาสินำเสนอให้ท่านผู้ชมฟังกัน โดยเรื่องราวก็คือว่า ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ได้เผยความรู้สึก หลังจากที่เห็นภาพของซัน วงศธร ใส่ชุดนอนเก่าของเจ้าของ และก็เป็นประเด็นที่แฟนๆ พากันเว้าถึงอยู่บ่น้อย เมื่อแพรวพราวแสงทอง และกะซัน วงศธร ได้มีการโพสต์รูปคู่กัน ซึ่งในรูปนั้นซันได้ใส่ชุดนอน แต่ดันมีชาวเน็ตความจำดี จำได้ว่าชุดนอนชุดนี้นั้น บิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็เคยใส่ จนกลายเป็นเรื่องราวในโลกโซเชียล บ่ว่าสิเป็นทางสื่อของติ๊กต็อก สื่อของทางฝั่งยูทูบ และกะทางเพจเฟซบุ๊กเนาะค่ะ ก็ได้นำเสนอข่าวนี้กันหลาย ต่อมา เขาก็จำได้ว่าชุดนอนชุดนี้นั่น เป็นชุดที่บิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เคยใส่ และก็จนกลายเป็นเรื่องราวในโลกโซเชียล กับการที่แพรวพราวนั้น ได้เอาชุดนอนเก่าของอดีตสามี มาให้กับว่าที่สามีใส่ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์บอกว่า ถ้าเห็นในภาพก็เป็นชุดผมนั่นแหละครับ แต่เฮาบ่คิดอีหยังดอก มันเป็นสิ่งที่ผ่านมาแล้ว จริงแล้วก็ชุดเฮานั่นแหละ ภาพก็คือภาพของเฮา แต่เฮาบ่ได้คิดอีหยังจริงๆ มันเคยใส่แล้ว มันบ่มีปัญหาอยู่แล้ว บ่ติดใจ เรื่องจริงน่ะ ที่จริงก็บ่เห็นด้วยซ้ำ เห็นตอนแรกก็บ่ได้รู้สึกอิหยัง เพราะว่าบ่ได้โกรธอิหยังอยู่แล้ว เฮาเลิกลากันเป็นปีกว่าแล้ว ก็บ่ฮู้ อาจสิลืม บ่ได้นึกถึง เฮาเข้าใจได้ บางอย่างเฮาก็อาจสิลืม ว่า เออ อันนี้แม่นบ่ ก็หรือว่าอันนี้แม่นอยู่ตั๋วนี่ เฮาก็เข้าใจ โดยหลังจากที่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนาะค่ะ ได้มีการออกมาเว้าถึงเรื่องนี้ เผยถึงความรู้สึกเนาะ กะได้มีชาวโซเชียลได้มาแสดงความคิดเห็นกันต่างๆ นานาเนาะ ถึงเรื่องราวนี้ว่าความคิดเห็นของชาวโซเชียลเขาสิคิดเห็นกันจั่งใด มีคนคนหนึ่งเนาะค่ะ เพิ่นคอมเมนต์ เพิ่นแสดงความคิดเห็นว่า ถ้าหากว่าเป็นโตดิฉัน โตดิฉันก็ใส่จ้า เพราะจิตใจเฮาบ่ได้คิดที่สิอคติกับไผ ถือว่าเป็นเรื่องดีอีกต่างหาก คนมาเม้นเขาว่าน่าอายพะนะ มีแต่ FC เนาะ พวกเขาคิดเองเออเอง ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ และก็แพรวพราว และก็ซัน เขาก็น่าฮักดีเด้ เฮาบ่ได้เลือกข้าง เฮาดีทั้งสองฝั่ง อีกคอมเมนต์หนึ่งเนาะค่ะ เพิ่นก็ว่า เขาก็ใส่ได้ เพราะว่ามันอยู่ในบ้าน เพราะว่าผู้ใหญ่บ้านเขาบ่ได้เอาไป ไผใส่แล้วก็แล้วไป บ่ฮู้อิหยังกันนักหนา ก็มีประเด็นเบิด ผู้ใหญ่บ้านเขาบ่ได้มีปัญหา มีแต่พวก FC เขานั่นแหละที่มีปัญหา อีกคอมเมนต์หนึ่งว่า กะซันเขาบ่ได้เป็นคนมาแย่ง มาเฮ็ดให้เลิกกัน ผู้ใหญ่บ้านเลยบ่มีปัญหาอิหยังกับซัน เขาก็ยังเว้าถึงชื่อซันอยู่เลย เวลาเล่นกับลูก คนเสี้ยมมันก็เสี้ยมอยู่ทุกเรื่อง เห็นแล้วก็หน่าย ที่เว้าบ่เป็น FC ฝ่ายใดนะ ที่ออกมาเว้า บ่ได้เป็น FC ไผ อีกคอมเมนต์หนึ่งเนาะค่ะ เพิ่นก็ว่า เรื่องแค่นี้ก็เอามาเป็นประเด็น บ่จบบ่สิ้น น่าเบื่อหน่าย จบกันมาเป็นปีกว่าแล้ว เขาสิใส่อิหยังจั่งใด มันก็บ่แปลกเลย เพราะเฮาเลิกกันไปแล้ว สู้ๆ นะคะ ไผสิว่าให้อิหยังก็ตาม สู้ๆ ค่ะ บ่ต้องตอบโต้อิหยัง ขอให้ซัน แพรว เฮ็ดปัจจุบันให้ดีที่สุด บ่ล้ม อย่าเพิ่งข้าม บ่ว่าไผก็ตาม จักมื้อเทวดาก็คงสิเห็นใจ เวรกรรมมันมี ทุกคนสิช้าหรือเร็ว ก็ขอให้เฮานั้นเฮ็ดปัจจุบัน เฮ็ดความจริง และก็ครอบครัวอบอุ่นก็พอ เฮ็ดหน้าที่ให้ดีที่สุด ฮักออกแสงทอง ฮักรักออกแสงทอง ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ ไผสิว่าจั่งใด สิรวยล้นฟ้า หรือสิจน มันตายไปแล้วเอาไปบ่ได้ มีแต่ความดี ถนอมน้ำใจกัน ปัจจุบันเฮ็ดไปก็ตกไว้ให้ลูกให้หลานเฮา เฮ็ดความดีให้ครอบครัวมีความอบอุ่นดีที่สุด เฮาบ่ฮู้ว่ามื้ออื่นนี้ หรือมื้อนี้สิเกิดอิหยังขึ้นจากเฮาทุกคนบ่ฮู้ดอก เพราะฉะนั้นขอให้ปัจจุบันเฮ็ดความดี สุขภาพแข็งแรง บ่ต้องตอบโต้ด่าไผ ฮักแพรวพราวและกะซัน สู้ๆ เป็นกำลังใจให้ค่ะ อันนี้ก็คือคอมเมนต์ของ FC ของแพรวพราวเนาะค่ะ คอมเมนต์ของ FC แพรวพราวก็มาแสดงกันหลายเลย ก็เว้าถึงในประเด็นแบบว่าเว้ากันว่า เขาสิใส่หยังก็เรื่องของเขาจั่งซี้นะ ก็ความคิดเห็นต่างๆ นานาเนาะค่ะ อีกคอมเมนต์หนึ่งเนาะค่ะ ก็ว่า ถ้าผมเป็นผู้ใหญ่บ้าน ผมดีใจที่มีคนมาซอยดูแลแทน บ่ต้องเป็นห่วงเทิงลูกและก็เมียตัวเอง กะลันลากันเลยทีเดียว เรื่องมันก็จบแล้ว อย่ารื้อฟื้นขึ้นมาอีก เหมือนเฮ็ดให้กัดกันไปกัดกันมา เฮ็ดให้หงุดหงิด ใจยังอาลัยอาวรณ์ จบก็คือจบ ต่างฝ่ายต่างดิ้นรนทำมาหากิน หาเลี้ยงลูกซอยกัน เพื่ออนาคตของลูก มีปาปีมาซอยดูแลเลี้ยง สุดยอด มีน้ำใจประเสริฐเลิศล้น คนใจดี มันก็แค่เสื้อผ้า ถิ่มไปก็เสียดาย มันยังใส่ได้ บ่เห็นสิเป็นอิหยัง ที่เสื้อผ้ามือสองล่ะ ซื้อมาสวมใส่ได้เนาะ คิดสิ ใส่ก็บ่เห็นสิผิดสิแปลกดอก บ่ได้ไปลักไปปล้นมา ถ้ามันมีผืนเดียวในโลก เจ้าของเสื้อก็ควรสิดีใจเด้ มีคนผู้หล่อมานุ่งเสื้อผืนเดียวกับเจ้าของ ถ้าบ่มีลิขสิทธิ์นั่นน่ะ ถ้าเสียดายก็เอาไปก็จบ ผู้นุ่งบ่ได้ปาก งึดมนุษย์พวกนี้คัก แต่สำหรับข้อย ข้อยเก็บถิ่มเบิด บ่ให้ผัวใหม่ของข้อยต้องมาใส่ของเก่าเท่านั้นแหละ อิหยังที่เป็นของผัวเก่าเก็บถิ่มเบิด ถิ่มเบิดเลย บ่พอเผาถิ่มพร้อม หมายถึงข้อยเด้อ คนอื่นบ่ฮู้ คนเฮาคิดบ่คือกันดอก คือว่าล่ะ ต่างคนต่างความคิดเนาะ บ่ว่ากันจ้า อันนี้ก็คือความคิดเห็นของชาวโซเชียลเนาะค่ะ ก็มีการแสดงความคิดเห็นกันต่างๆ นานาเนาะ สำหรับคลิปนี้เนาะ ก็ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ